อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะอ่ะมาต่อกันรอบค่ำวันนี้อยู่ทั้งวันแล้วนะวันนี้นะเออวันนี้พี่คิงไม่ได้ไปไหนไงวันเลยกดเข้ามาเล่นทั้งวันแล้ววันนี้อ่ะมาไหมครับนะมีกำไรอยู่เจ็ดร้อยนิดๆมาวันนี้เราใส่เพิ่มมานี่ดูก่อนเท่าไหร่ นี่เอามันเห็นอยู่แล้วนี่หว่าเหี้ยกูจะให้ดูทำไม เออเนี่ยผลของการนอนน้อยไอ้เหี้ยนะเอามาพันหนึ่งนะครับนะซุสฮาเดสเหี้ยอะไรเด้งมาปิดไปดิเกะกะ มา จั่วหัวกันก่อนรอบที่แล้วเรามาพี่คิงบอกว่าเข้าฟรียากไอ้เหี้ยวันนั้นเราเข้าฟรีเลยนะพอเราปั่นๆนะอ่ะวันนี้เราลองจั่วปั่นเล่นๆดูสักนิดนึงเผื่อเราฟลุก มีคนบอกว่าเกมนี้ให้เล่นแบบปั่น กูยังสวนทางอยู่ให้ซื้อดีกว่านะแต่ให้ซื้อ bet แบบไม่ต้องแพงมากเออนะ เท่าที่ลองดูก็ ไม่รู้อ่ะปั่นพี่คิงไม่อินว่ะกูว่ามันปั่นแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรนะมึงดูเห็นไหม bet สามยี่สิบหมุน หายไปเกือบ อุ๊ยอุ๊ยร้อยหนึ่ง หายไปหกสิบหายไปเกือบหกสิบก็ตีว่าว่าวเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะอืม แต่เมื่อกี้ดอกเมื่อกี้ได้เป็นร้อย เอา bet ไหนดี เออแล้วก็วันนั้นจำได้ไหม แน่ ไอสองตัวนี่ซื้อ free spin ไม่เท่ากันนะเนี่ยเออไอตัวแบบเนี้ยไอแบบตัวแบบซื้อแบบไม่ต้องแบบ เนี่ยล็อกตัวฟรีเนี่ยเห็นไหมสีแดงจะแพงกว่าเท่าตัวหนึ่งเออวันนั้นเราเพิ่งรู้ เนี่ย เพราะฉะนั้นบางทีเราเริ่มจากเนี่ยได้แบบเนี้ย ไม่ต้องล็อก free spin ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ต้องล็อก free spin ไม่ต้องการันตีฟรีไม่ต้องไม่ต้องการันตีวาย free spin เหี้ยอะไรล่ะเออนะเนี่ยเจ็ดสิบห้าบาทกำลังดีเออ แล้วก็มาลุ้นเอาเนี่ยเห็นไหม ถ้าเน้นต่อต่อน่าจะพอได้เพราะถ้าลงดีๆสองแถวสมมติมันลงสองแถวให้ใช่ไหมเออก็โอกาสที่จะแตกแบบกำไรไม้เรื่องสองสามร้อยเยอะอยู่นะเออนี่พี่คิงก็เลยมาลองดูนะแต่รอบที่แล้วเราพอ จับทางได้นะรอบที่แล้วกูได้ตังค์ไหมรอบที่แล้วได้มานิดนึงน่าจะไม่ผิด ปึ๊บงั้นเนี่ยเวลาเราซื้อเห็นไหมไม้นี้เจ็ดสิบห้าเนี่ยถ้าคำนวณดีๆสักดอกนึงก็มีโอกาสจะหลุดแล้ว หรือไม่ถ้าขาดทุนก็ไม้นึงเจ็ดสิบห้าบาทมันก็เจ็บไม่เยอะนะในความคิดกูกูก็คิดว่าเจ็บไม่เยอะนะ อืม อืม แล้วคือเวลามันจ่ายเนี่ยมันก็จะจ่ายใน rate บาทหนึ่งอ่ะนะก็ถือว่าสูงอยู่นะเพราะถ้าเหมือนเราซื้อการันตีเนี่ยเราไปซื้อซุปเปอร์เนี่ยสามร้อยมันก็จ่าย rate บาทเดียวเหมือนกันถูกไหมเออ สู้แบบ เน้นเรื่อยๆดีกว่านะถ้าดวงมันมาจริงๆไม่ต้องไปแบบซีเรียสมากอ่ะมึงลงวายคู่สักสองตัวนี่ก็ถือว่าได้ดอกสี่ห้าร้อยแล้ว อืม แต่ถ้าแบบ เหลือๆทุนหนาๆเราก็วัดไปเลยก็ได้นะซื้อวายแบบล็อกวายไว้ตัวหนึ่งแล้วไปลุ้นเอาว่ามันจะได้แบบวายคู่วายสามตัวหรือเปล่าแต่เกมนี้เหมือนที่บอกก็คือถ้าวายลงมาสามตัวเมื่อไหร่นะ กำไรแน่นอนนะถ้าสี่ตัวมึงลุ้น max win ไปเลยเออ อือหือโอ้ตัวนี้สองไม้ โอ้ยเยี่ยไม้ที่ห้าสิบตังค์ โอ้ ให้โอกาสอีกไม้หนึ่งเดี๋ยวเราไปสลับซื้อแบบการันตีบ้างไป ไม่ต้องปั่นหรอกเสียเวลาเกมนี้ไม่ต้องเน้นปั่นเลย นะแต่ถ้า อืมไม่รู้อ่ะสไตล์ใครสไตล์มันเดี๋ยวลองปั่นให้ดูก็ได้อ่ะเดี๋ยวกูลอง bet สามดูสักสักเอาสามสิบหมุนนะ ให้ดูแล้วกันว่าคำนวณสักกี่ที แต่โดยส่วนตัวพี่คิงว่ามันคำนวณน้อยไปครับแน่มาแล้วหนึ่งตัวแม่งทำไมคุณน้อยจังวะเหี้ย อืม โอ้ไม่สวยเลย อืม แต่นี่เปิดมาไม่ค่อยดีนะวันนี้ถือว่าวายน้อยอยู่อะเพราะว่าลงสองรอบ ได้วายแม่งคูณสามคูณสองสองรอบเลยรอบนู้นเราได้คูณร้อยมาแต่ไม่จ่ายไอ้สัตว์ หัวเสีย อ่ะสามสิบหมุนใช่ไหมเมื่อกี้ อ่ะมา มาดูกันสามสิบหมุนจะมีคำนวณสักกี่ที อือหือ ไปแล้วสิบห้าไปครับ ครับอุ้ยได้จอกโอ้ยเยอะยี่สิบห้าด้วย โอ้ถ้ายี่สิบห้าเมื่อกี้ได้เกินนั่นน่ะ แม่ที่ด้านนอกมียี่สิบห้าด้านในนะ ด้านในจ่ายเยี่ยมมากครับอ่ะสามสิบหมุนอยู่สองสามทีเท่าที่ดูตอนนี้ โอ้แต่เมื่อกี้ลายสวย ไอ้ลายเมื่อกี้ไอ้ลายที่มันเป็นจอกเรียงอ่ะขนาดแม่งคูณสองแม่งเมื่อกี้ยังสามสิบแล้วคูณยี่สิบห้าดอกเมื่อกี้ก็ น่าจะสัก เท่าไหร่วะหกร้อย คูณแปดแม่งเอ้ยเบาอีกแล้ว ปั๊บ อืม โอเค พอ ซื้อดีกว่า อ่ะลองซื้อแบบการันตีสักไม้ดิแต่พี่คิงชอบฝั่งแดงมากกว่านะพี่คิงรู้สึกว่าฝั่งแดงแม่งจะจ่ายโหดมาก แต่ฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเทียบเป็นอัตราส่วนเนี่ยฝั่งซ้ายแม่งจะลงไวคู่ถี่กว่าเออ อืมคูณสาม มาไปครับ มาไปครับ อือหือ วายคู่กูล่ะ วายคู่กูล่ะ ผมมาที่สามร้อย สามร้อย แจ็คแจ็คเสียงดังแจ็คแจ็ค แจ็คแกรก โอ้โหเงียบ กูดูทรงไม่ผ่าน กูดูทรงไม่ผ่านวันนี้ อืม เรียบร้อย เรียบร้อยซื้อไปสามร้อยจ่ายมาสิบแปดนะครับ โอ้เละ อ่ะปั่นก็ได้ไป สามสิบหมุน อืมแม่งเบาได้นกนี้ตัวเดียว อืม อืมอุ้ย ได้เยอะอะไรมั้งวะเนี่ยอ๋อได้ตัวเดียวเบาเบาเบา โอ้ อุ้ยถึงเหรอ โอ้ยสองร้อยจะได้ โอ้แต่ก็ได้เยอะสองร้อยก็ถือว่าเยอะอยู่ เอ๊ะ เฮ้ยปั่นเริ่มมีกำปั่นเริ่มได้แบบเห็นน้ำเห็นเนื้อบ้างนะเอากูลองปั่นก็ได้มาวันนี้ ไม่ต้องเน้นซื้อมากก็ดูจากการซื้อแล้ววันนี้ไม่ค่อยดีเลยอืมอุ้ย อุ้ยสองแถวสองแถว ไอ้ย่านกสี่ตัว ถางเขาดิ ถางเขาดิเท่าไหร่ เจ็ดคกพันหนึ่งอุ้ย เอาแล้วมึง เฮ้ยเราเจอ อืม เฮ้ย เฮ้ยแต่นี่มันเป็นแบบเอาจริงนะมันเป็น feel แบบรอบแรกนะ ก็เหมือนเหมือนเกมนี้พี่คิงก็จะพูดบ่อยมากว่า เอฟ ซี เราบอกว่าให้เล่นแบบปั่นแต่กูก็รอให้มึงดูหลายรอบแล้วว่าแม่งปั่นแล้วไม่ค่อยมีอะไรโอ้นี่จะเป็นพัน ดู อืมว้าวสองร้อยแล้ว เนี่ยพอบทมันจะว่าวมันจะว่าวแบบชิบหายไปข้างหนึ่งครับนะนี่ดูดิ แล้วเกมนี้ เอาจริงเนี่ยกูบอกเลยว่าปั่นแล้วเข้า free spin ยากมากมึงเห็นแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่เราปั่นรอบละสามสิบสามสิบยี่สิบเป็นร้อยแล้วป่ะครับมึงยังไม่ได้เข้าฟรีสักรอบหนึ่งอ่ะ อืม เนี่ยเริ่มแดกแล้วเนี่ย เห็นไหม โอ้แต่ดอกเมื่อกี้สวย เสียดายถ้าคูณน้อยไปนะเมื่อกี้ถ้าได้คูณยี่สิบห้ามันตอนไอตอนเมื่อกี้ที่มันเกือบได้นะโอ้มาเมื่อกี้น่าจะ สามสี่พัน อือหือ โอ้ อ่ะกูลองฝั่งฟ้าบ้างโอ้ยอย่าแพงไม่เอา เอาบาทเดียวพอ อ่ะสามร้อย มาปะครับ ยังถือว่าเจ้าเลยเนี่ย อืมช่องสองโอเคอยู่คูณเก้าเออเอาเหี้ยโอ้โหไม่ได้หรอก ไอ้สัตว์นึกว่าได้คูณเก้า อืม โอ้แต่นี้คูณไม่สวยเลยอ่ะ แล้ววายคู่อันนี้เรายังไม่ได้เลยนะด้านในนะไอ้เหี้ยไปได้ด้านนอกนู่น อืม อืมโหนี่ขนาดกูเลือกฝั่งซ้ายแล้วนะ ปกติฝั่งซ้ายมันจะได้วายคู่บ่อย นี่มึงดูเงียบเลยวันนี้ อ้าวชิบหาย ชิบหายควายเผือกชิบหายควายเผือกเหลือสองหมุนแม่งลงมาตอนนี้ก็ไม่จ่ายแล้วนะครับหมุนสุดท้ายด้วยไม่ใช่สองหมุน กูละเบื่อ อ่ะ มันจะไม่จ่ายสักไม้ยังไงวะเนี่ยสามไม้แล้วเนี่ยสามสี่ไม้แล้วเนี่ยสี่ไม้ไม่ใช่สามไม้ ไอ้สองไม้แรกก็ ไอ้สองไม้แรกเราซื้อแบบธรรมดาวายไม่ลงก็เรื่องปกตินะแต่นี่คือแบบการันตีวายจริงๆมึงควรจะได้มากกว่าหนึ่งตัวถูกไหมเพราะหนึ่งตัวมันแน่มันได้แน่ๆอยู่แล้วเออ อือหือ โอ้โหวายคู่หายไอ้สัตว์ อืม ไปหาหมดอย่างนี้ ไปปั่นดีกว่าเดี๋ยว อย่างน้อยยังได้ลุ้นแตกนอกบ้างด้านในวันนี้วายแม่งเงียบเลยจริงมึงดูมึงดูวายคู่ไม่มีเลยป่ะครับ อืม เละทุกไม้อ่ะดู อืมมาทำพ่อมึงเหรอตอนนี้ดูเออมาหมุนสุดท้ายมาทำพ่อมึงเหรอ โอ้โห หัวคก ไปไปปั่นดีกว่า กูดูทรงก็น่าจะมีอนาคตกว่า ซื้อไม่รุ่งวันนี้ ร้อยหมุนดูดิเผื่อฟุกเข้าฟรีเบ็ดห้านี่แน่นๆอยู่นะ อืม อือ แม่งมาสองคลิก สองคลิกแต่ไม่คำนวณ คลิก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  คลิกคลิก คลิกคลิกเข้าฟรีเอามาแล้วเกือบสามร้อยหมุนเข้าฟรีหนึ่งที มา อุ้ย คุณแปดไอ้ยาทำไมมึงไม่มีความแบบวันนี้ตัวแพงกูไม่ได้เลยนะ โอ้ ใจดำมามาหิตมากวันนี้ พี่หลวงสุดโกไอ้ไม่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ชื่ออะไรวะอาเดสเออหลวงเดส ไอ้เหี้ย อือหือ ซื้อไปนี่ถ้าซื้อเองห้าร้อยนะครับ ตอนนี้มันเป็นเบ็ดห้าโอ้โหเข้าฟรีแต่ไม่มีบุญจ่ายมึงดู ที่ผายโอ้ได้สองร้อยกูว่าดูทรง อืมไม่ถึงอีก สองหมดแล้ว สุดยอดโอ้โห โอ้ไม่ถึงสองร้อย แม่ง ด้านในไม่จ่ายเลยวันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือด้านในแม่ง บอดเลย บอดสนิท ถ้าจะอยู่ได้ก็อยู่กับด้านนอกแล้วตอนเนี้ย อืม อืม ห้าสิบหมุนผ่านไป คลิกคลิกกูยังไม่ลงเลยสักรอบหนึ่งมาแล้วรอบหนึ่ง น่าจะเบา สักยี่สิบอืม อืม เออรอบสองมาอย่าให้ผิดหวังนะพี่นะ อย่าให้มันผิดหวังนะพี่นะแต่ที่ได้เท่าทุนกูเลิกกันนะ กูว่าเราควรจะเลิกนะ พอดูจากวันนี้ชะตากรรมแล้วไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่เกมนี้นะ ด้านในโคตรเหี้ยเลยกูใช้คำว่าโคตรเหี้ยเลยวันนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แบบเจ้าหรือว่าอะไรสักไม้เลยคือเข้าเนื้อทุกไม้เข้าแบบหนักๆด้วยโอ้โหเบ็ดห้า ใจสิบบาท โอ้โหสุดยอด คูณสิบแม่งเอ้ยสามอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหใจนะนะ ใจพี่ได้นะวันนี้นะโอ้โหนี่กูเข้าฟรีไปห้าสองทีมึงดู สุดยอด อืม หนักกว่าไม้เมื่อกี้ไม้เมื่อกี้ยังจ่ายร้อยหนึ่ง โอ้โหไม้นี้จ่าย แปดสิบเก้า โอ้โหสุดเหวี่ยงสุดเหวี่ยงไปเลยลูกพี่ อืมคลิกแม่งเลยอู้แม่งวันนี้คูณตัวบนไม่ได้เลยนะ คือตัวแพงไม่ได้เลยอ่ะ อุ้ยคูณสิบแม่งเอ้ยคูณสองอีกแล้วเนี่ย อืม โอ้เดี๋ยวนี้เข้าฟรีสองทีเออมาเหนือความคาดหมายกูอยู่ อืม อืม เดี๋ยว เราเหลือสักสามร้อย เราปั่นนั่นอีกอ่ะเหลือสามร้อยเอาไว้ซื้อวัดใจไว้สุดท้ายถ้าไม่จ่ายก็แยกย้ายไปครับ ถือว่านี้เราสู้สุดชีวิตแล้วแหละ ไม่น่าเล่นเกมนี้ก่อนนอนเลยนะไอ้สัตว์นะ อืม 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 โอ้แบบกิ๊กคลิกเมื่อกี้ไม่มีแล้วป่ะครับ อ่ะ กูยังเลือกหลวงเดชอยู่มา เพราะว่าซุปเปอร์หลวงเดชกับหลวงซุดเท่ากันนะ เรายังคงมั่นใจในตัวหลวงเดชอยู่ แม่ง ว่าหลวงเดชจะให้เราไหมครับแม่งมึงไม่ให้กูจริงเว้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยหลวงซุดนี่ขวางทางกูทุกรอบเลยอืม ครับ สิบห้าโอ้โหไหนสิบห้าบาท อืมเอาไว้คู่มาแล้วเจ็ดเออเอา มา ตรงนี้หนึ่งตัวได้ไหม ตรงนี้หนึ่งตัวน่ารักเลยนี่ถ้าตรงนี้หนึ่งตัวคือน่ารักเลย นี่ โอ้ยเอดอกที่สวย ไปยังโอ้เซนเซมั้งครับร้อยห้าสิบโอ้ได้เห็นเซนเซด้วยวันนี้ เออ โอ้ยเซนเซสองดอกติดโอ้เบาชิบหายเก้าสิบ อืม อืม โอ้มันขึ้นเซนเซทุกดอกเลยเว้ย อืม นี่น่าจะไม่ถึงเมกา โอ้โหพี่จ่ายเบากริบเหลือเกิน อืมน่าจะได้สักเจ็ดร้อยดูทรงแล้วป่ะครับ โอ้เบา น่าจะได้สักอืมไม่ถึงเจ็ดร้อยด้วย ยาก วันนี้คูณแม่งไม่ไม่สวยเลย มาแต่อย่างน้อยก็ได้กำไรอะเมื่อกี้เท่าตัวหนึ่งใช่ไหมโอ้ยช่องหนึ่ง คูณสี่โอเคยังดีอะแม่งนานๆจะได้หลวงเดชสักทีไอ้สัตว์ อ่ะ ช่องสองช่องสามได้หมดตอนนี้ถ้าช่องสองช่องสามตอนนี้สวยเลย อืม เร็วๆเพื่อนเร็วๆกิ๊กคลิกกิ๊กคลิกแม่งไม่ได้ยินเสียงเลยสัตว์เอ้ยกิ๊กคลิก อืม โอ้เนี่ยพอลงช่องหนึ่งแล้วมันก็จะอารมณ์เนี้ย น่าจะโดนไหมครับเหลือสามหมุนแล้วไม่น่าไม่น่ารอดดูทรง โอ้ อืม อืม เหมือนจะสวยเยี่ยลงช่องหนึ่ง อืมหกร้อยไม่พอ อ่ะลองเบ็ดสิบดูสักสิบหมุนดิเผื่อฟุก อุ้ยแม่งเสียงกิ๊กกิ๊กมานี่กูใจเต้นตุ้มๆเลยนะกูบอกมึงอืม โอ้โหอ่ะห้าหมุนกดเองก็ได้ อุ้ย อุ้ยอืมแม่เอ้ยนึกว่าจะได้ อืม อืม บาทหนึ่งอุ้ย โอ้ เบา ได้ช่องล่างช่องเดียว โอ้ยร้อยหนึ่งอยู่นะเป็นเล่นไป อ่ะ อุ้ยโอ้สองกิ๊ก สองคลิก อ่ะไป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 ขี้เกียจปั่นแล้วเยอะไป ซื้อเลยอ่ะ เหลืออะไรเดี๋ยวเราเข้าไปเปิดบัว ลุ้นให้รอดแล้วกันไหมครับแต่ตอนนี้กูใจกูไปร้อยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าน่าจะโดนนะแต่ยังมีความหวังอยู่ เรายังคงมีความเชื่อ ชีวิตมันต้องเดินตาม <laughs> พี่ตูนก็ช่วยกูไม่ได้แล้วตอนนี้ไอ้สัตว์ ดูทรงว่าไม่รอด เนี่ย เหงาเลย เออสรุปวันนี้เล่นดูซื้อไปเจ็ดไม้แปดไม้วายคู่ลงรอบเดียว ดู อืม อืมเรียบร้อย เรียบร้อย ถึงร้อยไหมแม่นี้ ไม่มาจริงไหมครับ โอ้โหเหลือจะเชื่อ ยอม เหลือจะเชื่อ เจ็ดไม้วายคู่ลงรอบเดียว เออ ไม่เอาไปสิบเยอะเกินอ่ะเบ็ดห้าไปร้อยหมุนไหมครับ อืม โอ้แต่นี้เข้าฟรีก็ไม่ได้ดีใจแล้วนะเพราะเข้าฟรีมันเข้าไปสองรอบแล้ว สองรอบแล้วก็ไม่จ่ายทั้งสองไม้ด้วย ตอนนี้รุ่นวายคู่เนี่ยด้านนอกเนี่ยเสาลงบบบบบบหน่อย อือหือ ให้คำนวณก่อนเพื่อนตอนนี้ ย้าย โอ้สรุปไม้เมื่อกี้ที่แตกนอกพันหนึ่งคือดีสุดของวันนี้ไหมครับนะด้านในแม่งเน่าเลยวันนี้อ่ะโอเคไหมครับพอพวกนี้ขนาดเอามาเผื่อพันหนึ่งแม่งยังไม่ได้ลุ้นอะไรเลยเออโอ้แม่งไม่น่าเปลี่ยนบรรยากาศไปเล่นเกมหานี้เลยไหมครับนะอ่ะโอเคไหมครับนะแยกย้ายวันนี้โอ้โหกำไรเมื่อเช้าได้มาหมดแล้วเจ็ดร้อยกูนะอุตส่าห์ใส่เพิ่มมาเนี่ยนะกะว่าเอาอีกนิดนึง ไม่รอดเออ ไม่คิดว่าจะเน่าขนาดนี้ไงโอ้นี่เข้าฟรีไปสองทีแม่งยังไม่รอดมีดูแต่จริงๆมันได้กับแตกนอกนะวันนี้นะ แต่ก็ตามที่เห็นอ่ะมันก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นแต่ถ้าแบบแพงๆเมื่อกี้มันก็จ่ายแบบเล็กๆน้อยๆก็ดอกละร้อยกว่าอยู่นะเมื่อกี้เออก็ถือว่าโหดอยู่นะครับอ่ะโอเคนะครับเจอพรุ่งนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ได้เช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามชมบันเทิงส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจบๆ